สวัสดีเหล่าแฟนๆที่รักในกีฬาฟุตบอลทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกันอีกแล้วกับครอบครัวโกมินิกกับผมบิ๊กต้นสปอร์ตแมนมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้@JD25คุณจะได้แนวทางแบบฟรีๆคุณภาพดีๆในทุกๆวันครบจบในที่เดียวครับไม่ว่าจะเป็นรายการชุดเดี่ยวเน้นหรือเป็นรายการบอลสดและมีกิจกรรมอีกมากมายให้ร่วมสนุกกันในกลุ่มด้วยและสำหรับในค่ำคืนนี้ครับเป็นคืนวันจันทร์เนาะก็ค่อนข้างจะเงียบเหงานิดนึงฟุตบอลค่อนข้างน้อยแต่ก็ยังพอมีให้เราเลือกลุ้นเลือกเชียร์กันผมเองก็คัดสรรมาเหมือนเดิม3คู่นำไปประกอบการตัดสินใจได้เลยก่อนที่จะเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์ครับฝากทุกๆคนที่รับชมกันอยู่กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องทางของผมไปด้วยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเวลา 2:00 เอเวอร์ตันพบเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดคู่นี้พบเจอกันมาครับจัดได้ว่าบอลสูสีกันอยู่พอสมควรเนาะเอเวอร์ตันนะครับผลงานยังดูทรงๆณเวลานี้5นัดในลีกนะครับชนะ2แพ้2เสมอไป1ได้6เสีย5เกมในบ้านนะครับค่อนข้างดูดีพอสมควรจากสถิติล่าสุดทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับผลงานออกมาไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ชนะได้แค่เกมเดียวแพ้ไปถึง4เกมเลยได้5เสีย13นะครับสถิติการเล่นเกมเยือนเนี่ยก็ยังออกมาไม่ค่อยดีด้วยเหมือนกันแน่นอนครับสำหรับวันนี้ถ้าเอาฟอร์มเนี่ยมาเทียบกันก็เป็นทางด้านของเอเวอร์ตันที่ค่อนข้างดูดีกว่าหรือมองเรื่องความได้เปรียบในวันนี้เองนะครับแต่กระแสที่มาของเอเวอร์ตันเนี่ยต้องบอกว่ากระแสค่อนข้างแรงแล้วก็ค่อนข้างจูงใจไปนิดนึงเนาะไม่ค่อยสวยในสายตาผมสักเท่าไหร่คู่นี้ครับให้เลือกสวนกระแสมองทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดผู้มาเยือนได้เลย drop กว่าทุกด้านแต่ผมมองว่าบุกไปในวันนี้ไม่แพ้ให้กับเอเวอร์ตันอย่างแน่นอนคู่ที่2ครับเราไปกันที่ลาลิกาสเปนนะครับบาเลนเซียพบเจอกับเรอัลโอเบโดนะครับสำหรับคู่นี้ก็ไม่เคยพบเจอกันมาก่อนเหมือนกันบาเลนเซียนะครับชนะเสมอแพ้มาอย่างละ2เกมจากผลงาน6นัดนะครับและมีเกมในบ้านที่ค่อนข้างดีได้8เสียไป10ประตูส่วนทางด้านของน้องใหม่นะครับส่วนทางด้านน้องใหม่อย่างเรอัลโอเบโดนะครับก็เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเนาะผลงานก็ยังดูไม่ค่อยดีนักนะครับชนะได้แค่เกมเดียวแพ้ไปถึง5เกมจาก6นัดเลยได้2เสียไปถึง11ประตูเกมเยือนก็ยังออกมาไม่ค่อยดีด้วยแน่นอนครับสำหรับคู่นี้นะเรามองจากกระแสมองฟอร์มการเล่นนะครับไม่ต้องคิดกันมากให้เลือกมองบาเลนเซียในบ้านยังไงก็อุ่นใจครับมีเปอร์เซ็นต์เปิดบ้านและชนะได้ไปลุ้นประตูที่2กันได้เลยและสำหรับคู่สุดท้ายนะครับจะเป็นอารัวก้าพบเจอกับทางด้านของปอโต้นะครับคู่นี้เจอกันมา2นัดหลังเนี่ยเป็นปอโต้เก็บชัยชนะได้ทั้งหมดอารัวก้านะครับผลงานยังออกมาไม่ค่อยดีณเวลานี้ชนะเสมอแพ้อย่างละ2เกมจาก6นัดนะครับได้9เสีย14ประตูส่วนทางด้านของปอโต้เนี่ยผลงานก็ค่อนข้างดูดีเอามากๆยังไม่แพ้ใครในลีกเลยจาก6นัดนะครับเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดเสียแค่1ประตูและทำได้ถึง15ประตูเกมเยือนออกมาดูดีด้วยแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ก็ไม่ต้องคิดกันมากด้วยกระแส ด้วยฟอร์มและ Head to Head นะครับเลือกมองปอโต้ยังไงก็อุ่นใจครับบุกไปวันนี้เก็บชัยชนะได้แน่ไปลุ้นประตูที่ 2 กันได้เลย 3 คู่ที่ผมคัดสรรมาให้มีให้เลือกมองเวสต์แฮมยูไนเต็ดบาเลนเซียและทางด้านของปอร์โต้นะครับถ้าเกิดยังไม่มากพอนะครับสามารถแอด JD25 เข้ามาร่วมสนุกเพิ่มเติมกันได้ครอบครัวโกมินิกยินดีต้อนรับทุกๆคนก่อนจะจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องทางของผมไปด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ